บอกพี่จะให้วิ่งเร็วกว่าเดิมต้องเก็บปืนด้วยแม่เพิ่งรู้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับและก็ขอบคุณทุกการต้อนรับมากๆเลยครับสำหรับเกม Free Fire นะครับนี่น่าจะเป็นคลิปที่ห้าแล้วมั้งเนอะเอ้าเฮ้ยซ้อนกันสองคนใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดีปัง อยู่เลยมึง เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้เรามาทำตามที่น้องๆขอไว้นะครับบอกอยากเห็นพี่โมดเล่นหมัด หมัดมวยครับหมัดมวยเท่านั้นนะครับมาดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะได้กันกี่คิวนะครับแล้วก็จะเจอความยากตอนที่ player หรือ bot มันวิ่งจะเป็นยังไงกันเนาะโอเคเราลงมาแล้วครับยังไงเราต้องเก็บปืนหน่อยครับเอาไว้ยิงปั้งๆเรียกแขก จะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ไง ทีนี้ก็มองมองดูที่เติมเลือดครับเราต้องมีที่เติมเลือดไว้นะครับเพราะว่าจะวิ่งไปหามันเนี่ยน่าจะเสียเลือดระหว่างวิ่งไปโดนมันซ้อยแน่ครับเราคงไม่สามารถหลบดิจิตอลได้ตลอดไปนะครับเฮ้ย โอเคเก็บปืนวิ่งครับขอบคุณน้องๆนะครับทุกท่านเลยนะครับที่มาคอมเมนต์ในคลิปต่างๆนะครับบอกพี่จะให้วิ่งเร็วกว่าเดิมต้องเก็บปืนด้วยแม่เพิ่งรู้ ขอบพระคุณอย่างสูงครับและก็ขอบคุณทุกการต้อนรับมากๆเลยครับสำหรับเกม Free Fire นะครับนี่น่าจะเป็นคลิปที่ห้าแล้วมั้งเนอะโอเคไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะยิงเรียกเรียกแขก นี่ อยู่ไหนจ้าแขกผู้มีเกียรติ พี่อยู่นี่ นี่เก็บปืนวิ่งด้วยเท่จริงๆ เฮ้ยเสียงยิงเสียงยิง เสียงยิงครับโหยหาเสียงยิงมากเลยเราอยากไปหาเสียงยิงครับ อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย ตำแหน่งอะตำแหน่งมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยจะไปไหนแล้ว บ้าจริงๆ เอ้ายิงให้มันรู้จุดเฮ้ยใครอยู่นี่โผล่มาเดี๋ยวนี้เร็วๆเหลือสิบสี่คนแล้ว เสียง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  เสียงมาแล้วนั่นไงอยู่ในบ้านนู้นบ้านเล็กเอ้าเฮ้ยซ้อนกันสองคนใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดีปัง อยู่เลยมึง เก็บของด้วย เอ้าไปไหนอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยทำไม หมัดน็อกจะกลัวเลยเหรอเนี่ยลนลานนี่ลนลานพี่อยู่นี่ ออกมาเดี๋ยวนี้ ไปไหนแล้ววะ วิ่งวิ่งวิ่ง ตามแล้วครับตามอย่ากลัวพี่เลย นี่พี่ต่อยลมด้วยนะให้ดู เฮ้ย แม่งวิ่งงี้ลำบากครับท่านผู้ชมแต่เราจะไปงัดปืนยิงมันก็ไม่ได้ครับ เอาหลังก็มาเว้ยเฮ้ย เอาไงดีครับเอาตัวใกล้ก่อนเอาตัวใกล้ก่อน โอ้ยซ้ายก็มาขวาก็โผล่ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ เอาไอ้ตัวนี้ก่อน มาให้พี่สาวสักสองหมัดเร็วอื้ออื้ออื้ออย่าวิ่งสิโถอีกหมัดเดียวเอง และพอกูวิ่งนะไอ้ตัวหลังมันก็ซ้ำกูชิบหายแล้ว เลือดจะหมดแล้วค่ะ เฮ้ยเจ้าเสื้อขาวเจ้าจะไปไหน แม่งเอ้ยมันมีวิ่งไวกว่านี้ปะวะ เอ้ยหันมาหันมา สาวหมัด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 ล่วงไปหุยนี่ได้มาสองแล้วครับ ขอพันแผลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะตายซะเปล่าๆ โอเคครับเราไปหาตัวที่สามเลยครับ ใครจะมาเป็น ใครจะมาเป็นทาสนักมวยเอ้าโหไอ้บ้านั้นยิงตายห่าเลยหลบดิจิตอล หลบดิจิตอล หลบดิจิตอลเพื่อเข้าไปสาวหมัดกับมันหมัดหมัดอย่าวิ่งสิหุยแม่งเจ็ดสิบสามเลยเหรอหมัดอะ ยังโหด แม่งวิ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 ่ง อย่าหนีพี่ เร็ว ขออัปเปอร์คัตสักหนึ่งหมัด ขออัปเปอร์คัตสักหนึ่งหมัด วิ่งหน่อยเร็ว แม่งเอ้ยเลือดก็จะหมด เฮ้ยขอขอขอหน่อยนะต่อยลมเออโดนโดนอีกหมัดเดียว โอ้อีกหมัดเดียวเท่านั้น อีกหมัดเดียวครับท่านผู้ชมแม่งเอ้ยเลือดก็จะหมด เอาละครับวิ่งคู่ขนานครับทุกคนกลัวเราหมดเลยครับหมัดมวย หมัดมวยต่อยต่อย โอ้ยสามเลยครับ โดนโดนโดน โดนแม่งเอ้ยทุกคนวิ่งหนีหมดเลย ต่อยด้วยสองหมัดมันก็วิ่งหนีอ่ะ งานเข้าแล้วครับท่านผู้ชม งานเข้าแล้วเลือดก็หมดครับ เอ้ยแม่งเอ้ย เอ็งมาเป็นของข้าเดี๋ยวนี้ จะนอนทำไมวะนั่นอ่ะ ไอ้นั่นเล่นเล่นลูกซอง อย่านอนสิ อีกหมัดเดียว ไอ้บ้านนี่เล่นลูกซอง ผมแม่งเยอะแยะไปหมดครับตอนนี้อีลุงตุงนางกันตรงนี้ครับน่าจะเจ็ดคนมาอยู่ตรงนี้หมดเลย เลือดพี่จะหมดแล้วเลือดพี่จะหมดแล้วพี่ขอหนึ่งหมัดอ้อมหลังต่อย มันหลบหรือมันแหลกวะ มึงจะนอนสิวะ <laughs> ไอ้เฮ้ยไอ้นั่นปืนยิงตายห่าเลย แม่งได้ดาบมาครับ ดาบก็ดาบวะ ขอดาบแล้วกันท่านผู้ชมนี่แน่ โอเคครับได้มาสามตัว พันแผลแป๊บหนึ่ง แม่งเลือดเกือบหมดเลยอะ ตอนนี้เหลือสี่คนครับทั้งสนาม เราจะเอาตัวไหนดีครับ มี player อยู่สามไอตัวนี้สงสัยจะไม่ทันน่ะแม่งโดนวงแดกแน่เลยมันน่ะ ยอมครับยอมนั่นไงโดนวงแดกไปแล้วครับ หนึ่งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ไปไปพี่ได้ดาบมาใหม่ แม่งเอ้ยไม่น่าโดนวงแดกเลยพวกนั้น แสดงว่าแมตช์นี้เราน่าจะได้สี่อ่ะ หวังว่าเลือดแค่นี้ผมคงไม่ตายหากก่อนนะ หลบดิจิตอล หลบดิจิตอลไปถึงฟันนี่ไง โอ้โห ได้แค่สี่นะครับยังไงต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มารับชมนะครับและขอบคุณน้องๆที่ขอมานะครับถ้ามีอะไรไว้พี่โมดจัดให้นะครับขอบคุณมากเลยครับ